เอาล่ะสำหรับเกมในวันนี้ครับเราจะให้พี่บอยเนี่ยแต่งกลอนตามหัวข้ออ่า หัวข้อแรกที่จะแต่งแข่งกันแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมปรบมือว่าอันไหนดีกว่ากันก็ผมก็มั่นใจว่า
ต้องจริงจังวะ
<laughs> ไม่มึงไอ้ยี่ที่ทำอยู่ไม่มียี่อะไรจริงจัง <laughs> หมวดแรกคือหมวดสัตว์โลกครับเขียนกลอน
pattern ไหนฮะ
เออ
กรแปดแล้วกัน
กรแปดกรแปดมันทำยังไงวะ
เออ <laughs> กรแปดไงแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
โอเคโอเคอ่ะลองดูสัตว์โลก
สัตว์โลก
อืม
ต้องจริงจังปะหรือว่าตลกหรือว่า
ต้องจริงจัง
สัตว์โลกเลยเหรอ ชี้นี่มึงคันไม่ออกอ่ะเฮ้ยยูงแกล้งกูไอสัตว์มึงเตรียมมา มึงท่องมาไอ้เหี้ยแล้วมันตันมันไปไม่ได้อ่ะแต่บอกว่าโอเค
กูท่องยี่อะไรอ่ะมึงมึงเอาสักบทกูเริ่มต้นป่ะอ่ะกูเริ่มต้นอย่างงี้สัตว์นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง สัตว์เฝ้าหัว เมื่อกี้ว่ากูท่องมาไหม
หมายถึงว่าแต่งใครแต่งวัน
ต่างใครต่างมันเราวัดกันว่าใครเจ๋งกว่ากันเดี๋ยวกูลบไอ้สัตว์นี้มีบุญคุณนี้ออกไป
อืม
เดี๋ยวมึงเจอของใหม่
โอ้ยรายการมึงดีเลยนะ
เย้ย
สัตว์โลกเหรอ
ไอ้สัตว์ท่องมาเพลงเดียวด้วยไอ้เหี้ย เออ ได้แล้ว
โห เฮ้ยพอมันไม่รู้ว่ามันจะไปเวแบบจริงจังหรือว่าไปตลกเนี้ย
อืม
มันต้องยังไงอะ
ของกูมาแล้ว สัตว์ดาดาดา
ไอสัตว์หลอกกูมายำนี่ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาเป็นเอาเป็นอะไรก็ได้เอาเป็นอะไรก็ได้ free form free form free form
แต่ว่ากูเขียนแล้วอ่ะมึงต้องอ่านเป็นทำนองเสนาะนะ
ได้โอ้โหเฮีย มึงก็รู้กูร้องเพลงเพราะไอ้บอย ทำนองสนอมันร้องไงวะ ผมเสร็จแล้วครับ เฮ้ยมีคนถ่ายรูปด้วยขอบคุณครับ มามามาบอยมึงเจอของกูไปเนี่ยสุด กูบอกเลยเหี้ยเป็น
เฮ้ย
สัตว์โลกเวอร์ชันอัพแพด โอ้โหแล้วกรกูนี่ใครก็อ่านได้
หมายถึงว่ามันจะต้องมี เอกโทษโทษโทษด้วย รู้ใช่ไหมฮะ
โอ้โห
มีใครรู้ไหมฮะ
มีใครรู้ไหมครับ
แล้วก็
เอ้ยมีสองคนรู้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูผิดไม่ได้นะ เออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แบบว่ามันจะต้องบรรทัดแรกมันจะต้องคล้องจองทั้งสาม
โอ้โหผมฟัง
สามสามเอกโทษโทโทษ
นะ
แล้วก็บรรทัดสองต้อง เชื่อมที่คำที่สองหรือสาม สองแล้วก็สาม
อะไรวะ
มันถึงจะอ่านลงทำนองสนอมีใครอ่านทำนองสนอได้ไหมครับ
เอา อ่า มีใครอ่านทำนองสนอบ้างได้บ้างไหมครับ ไม่มีนอกจากมึงแหละ
ไม่ใช่กู
เออมาเดี๋ยวกูลองดูก็ได้ โอ้โหไอ้เฮีย
ไอ้ แล้วสอนมา อย่าไว
โอ้ยเนี่ยอันนี้ขึ้นมาตอน้เด็กๆกูหลับตลอด
ใจ มนุษย์
มามามาเราเด้อเราเด้อ เอาละเอาละอ่ะเดี๋ยวผมอ่านดูก่อนนะครับ โอ้โหไอ้เฮีย ไอ้สัตว์อยู่กูอุตส่าห์หา กูอุตส่าห์หาเวลาให้ แล้วทำไมใช้กูไม่รู้ค่า อุตส่าห์หวังเรตติ้งทั้งเงินตรา
ทิ้งเงินตรา
ทิ้งเงินตราอ่านผิดเอง แต่มึงมาเสือกเพี้ยนนั่งเขียนกรอน
อ่ะกูอ่านของมึง
โอ้ของของกูมึงไม่ต้องอ่านเป็นเป็นทำนองสนอเลยมึงอ่านง่ายๆเลยอ่ะ ไปด้วยกันทุกคนทั้งห้อง
แม่งเพื่อนเป็นหมอไอ้สัตว์
สัตว์เพสัตตา
สัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย
อ๋อ
กูเกตหนึ่งกูเกตหนึ่ง
ถามว่า ถามว่าช่วงนี้ทำอะไรมีเวลาทำอะไร
เออ
ท่องพาหงอยู่
พาหุง
พาหงมหากา
โอ้
ชัยมงคลคาถา
จริงปะ
อยากลองของไหม
ขอเสียงปรบมือให้กับกรของบอย Lomosonic ครับผม Katanyu Tonight.